มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพิ่มรางวัล 20 ล้านบาทค่ะ เช็คเงื่อนไขด่วนค่ะ สลากออมสินดิจิทัล 1 ปี เพิ่มรางวัล 20 ล้านบาท โครงการสลากออมสินนะคะ ซื้อสลากออมสินดิจิทัล 1 ปี เพิ่มรางวัล 20 ล้านบาท เฉพาะซื้อผ่านแอป MyMo เท่านั้นนะคะ ออกรางวัล 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ก็คือ 16 มีนา 2565 จำนวน 10 รางวัล รวม 10 ล้านบาท ครั้งที่ 2 นะคะ 16 เมษายน 2565 จำนวน 10 รางวัล รวม 10 ล้านบาทค่ะ กำหนดงวดและหมวดอักษรของรางวัลพิเศษทั้ง 20 รางวัลนะคะ สิทธิพิเศษของโครงการสลากออมสินดิจิทัลนะคะ 1 ปี ฉลองปีใหม่ 2565 ค่ะ 1. ระยะเวลาโครงการนะคะ เริ่มตั้งแต่ 17 ธันวาคม 64 ถึง 15 มีนา 65 2. วงเงินโครงการ 24,000 ล้านบาทนะคะ 3. เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินดิจิทัล 1 ปี ในระหว่าง 17 ธันวาคม 2564 ถึง 15 มีนาคม 2565 เท่านั้น ไม่จำกัดวงเงินรับฝากต่อรายนะคะ สิทธิพิเศษของโครงการนะคะ เพิ่มรางวัลพิเศษรางวัลละ 1 ล้านบาทจำนวน 20 รางวัล รวมเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้น 20 ล้านบาทค่ะ 5. การออกรางวัลพิเศษออกรางวัลจำนวน 2 ครั้งนะคะ คือครั้งที่ 1 16 มีนา 2565 และครั้งที่ 2 16 เมษายน 2565 จำนวนครั้งละ 10 รางวัล ครั้งละ 10 ล้านบาท รวม 20 ล้านบาทค่ะ 6. การรับเงินรางวัลพิเศษ โอนเงินเข้ารางวัลบัญชีประเภทเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะคะ ในวันถัดจากวันที่ออกรางวัล รายละเอียดของหลักเกณฑ์การซื้อสลากออมสินนะคะ 1. ระยะเวลารับฝากตั้งแต่ 17 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป 2. ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีก็คือบุคคลธรรมดานะคะ อายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปค่ะ 3. อายุ 1 ปี สิทธิการถูกรางวัล 12 ครั้ง 4. ราคาต่อหน่วย 20 บาท 5. รายละเอียดดอกเบี้ยนะคะ ฝากครบ 1 ปี ไม่ได้รับดอกเบี้ยค่ะ 6. อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ 3 เดือน หักส่วนลด 0.50% ต่อหน่วยนะคะ 7. วงเงินในการรับฝากค่ะ สามารถเลือกทำรายการฝากตามจำนวนเงินที่กำหนดได้ดังนี้นะคะจำนวนเงิน 200 400 1,000 2,000 10,000 20,000 100,000 และ 200,000 บาทค่ะ สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากด้วยตนเองนะคะ ตั้งแต่ 1,000 สูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยระบุเฉพาะจำนวนเงินที่หารด้วย 1,000 ลงตัวค่ะ ค่ะนะคะไม่ออกใบสลากให้ แต่ว่าสามารถตรวจสอบรายการฝากได้ในบริการของ Mobile Banking MyMo ค่ะ สามารถฝากเพิ่มได้ในบัญชีสลากเดิม โดยเป็นรายการฝากใหม่นะคะ เงื่อนไขหลักนะคะ ฝากต้องมีบัญชีเงินประเภทเผื่อเรียกเป็นบัญชีคู่โอนสำหรับโอนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากค่ะ ต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking MyMo นะคะสำหรับทำรายการฝากถอนผ่านบริการของแอป MyMo ค่ะ ไม่รับฝากบัญชีร่วมแล้วก็บัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 9. สลากครบอายุ โอนเงินสลากครบอายุและดอกเบี้ยถ้ามีนะคะ โอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน 10. ผลตอบแทนขั้นต่ำจำนวนเงินฝากไม่เกิน 200,000 บาท ไม่ได้รับผลการตอบแทนต่อปีค่ะจำนวนเงินฝาก 200,000 นะคะ ได้รับผลตอบแทน 0.24% ต่อปี ขอขอบคุณที่มาจากธนาคารออมสินและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ